สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ผมต้องการที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเหตุผลที่ขอหรือไล่ตามแฟนของคุณกลับมาเป็นการกระทำที่ไม่ดี ผู้ชายหลายคนพบว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่แฟนเลิกกับเขาและเขาคิดว่าเขาไม่สามารถไล่ตามเธอและพาเธอกลับมาได้ เขาสามารถโน้มน้าวเธอได้มากอีก เขาสามารถแสดงให้เธอเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปและเขารักเธอมากแค่ไหน แต่น่าเสียดายที่มันไม่ทำงาน การกระทำนี้มันจะฆ่าแรงดึงดูด มันแสดงให้เห็นว่าคุณมีความพร้อมสูง คุณตอบสนองอย่างรวดเร็ว สตูดิโอรายงานโปรแกรมในวารสารวิจัยต่างๆ และบุคลิกภาพวารสารจิตวิทยาสังคมชี้ให้เห็นว่า ถ้าคุณตอบสนองอย่างรวดเร็ว หมายถึงตอบกลับข้อความของเธอเร็วเกินไป ไล่ตามเธอเยอะมาก ทำให้ผู้หญิงเบื่อง่าย ทำไมล่ะครับ เหตุผลก็คือ ผู้หญิงชอบผู้ชายที่ท้าทาย การศึกษาที่น่าสนใจอื่นๆที่ตีพิมพ์ในการแถลงทางจิตวิทยาสังคมพบว่า มันเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้หญิงจะปฏิเสธผู้ชายที่อ่อนแอ หมายถึงว่าผู้ชายที่ขัดสน มันเป็นสิ่งสำคัญมากที่คุณจะต้องแสดงความแข็งแกร่งและความมั่นใจในตัวเอง มันเป็นจิตวิทยาอยู่เบื้องหลังดังนั้นคุณต้องเข้าใจว่าทำไมผู้หญิงเกลียดที่คุณไล่ตามเธอ เพราะคุณแสดงความอ่อนแอ มันจะบ่งบอกว่ายีนของคุณนั้นมันไม่ดี ฉันไม่เหมาะกับคุณได้โปรดอย่ามีลูกกับฉันเลย ดังนั้นคุณต้องจำสิ่งนี้ไว้ ต้องเข้มแข็ง ถ้าเขาออกไปจากคุณ คุณก็เดินออกไป ถ้าเขาเลิกกับคุณ ให้เวลาเขาอยู่คนเดียวหน่อย อย่าไปไล่ตามเขา มันจะฆ่าความดึงดูดและการกระทำนี้จะบ่งบอกเขาได้ว่าคุณอ่อนแอ เขาอาจจะทดสอบคุณก็ได้ว่าคุณแข็งแกร่งและทนอยู่กับตัวเองได้หรือเปล่า เพราะผู้หญิงต้องการผู้ชายที่สามารถพึ่งพาได้ หากคุณพึ่งพาเธอเพื่อทำให้ตัวเองมีความสุขทางอารมณ์ มีความสุขทางใจและมีความสุขทางร่างกาย นั่นเป็นสัญญาณว่าคุณอ่อนแอสำหรับเธอ เพราะฉะนั้นอย่าไปไล่ตามเธอ เพราะว่ามันจะฆ่าความดึงดูด ถ้าคุณไล่ตามเธอ มันมีแต่จะทำให้แย่ลง มันจะใช้ได้เฉพาะในภาพยนตร์ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe